สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีการชงดริปที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ ข้องใจสงสัยมีปัญหานั่นนู่นนี่ ซึ่งก็คิดว่าเดี๋ยวเราค่อยๆ อธิบายกันไปเนาะวันนี้จะแนะนำวิธีการชงแบบเบสิกที่สุดเท่าที่ผม ใช้อยู่เป็นวิธีการชงแบบที่ผมใช้อยู่เป็นประจำก็ง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะ อุปกรณ์ที่ต้องมีอันดับแรกเลยต้องมีกาแฟดีก่อน วันนี้เป็นกาแฟจากบ้านแม่ตอนหลวง เทพเสด็จเชียงใหม่เลยฮะเป็นกาแฟที่ตอนนี้กำลังเห่อมากดอกไม้ชัดเจนฮะ มีที่บดกาแฟอันนี้เราบดไปแล้ว ใช้ผงกาแฟประมาณสัก20กรัม ไซส์มันก็จะประมาณนี้ฮะ โอ้โหอันนี้ยาก ไซส์เดี๋ยวค่อยไปเทียบเคียงกันอีกทีปกติเขาชอบอ้างอิงน้ำตาลทรายขาวแต่เดี๋ยวนี้น้ำตาลทรายมันก็ มีหลายขนาด ไม่ต้องซีเรียสก็หยาบๆ ผงกาแฟเทลงไปฮะ มาเลย ลองดูนะฮะ การเทผงกาแฟ แบบนี้เพื่อให้มันหลวม แล้วก็เกิดเป็น กองขึ้นมาเป็นเหมือนภูเขานะฮะ น้ำร้อนก็อยู่ที่ประมาณสัก 90 91 92มันจะอยู่ในเลนที่ค่อนข้างกว้างแล้วแต่เลยฮะ โอเคเทกาแฟลงไปหลวมๆ เดี๋ยวจะเททั้งหมด5ครั้ง น้ำแรกหลังจากเทผงกาแฟลงไปแล้วกดแทนะฮะ ถ้าใช้ตาชั่งเนาะกดแทเพื่อที่ให้ทุกอย่างเป็นศูนย์แล้วเราก็เริ่มชงฮะ ใครจะจับเวลาก็จับได้นะฮะ น้ำแรกเทประมาณ40จำง่ายๆก็ประมาณสัก2เท่าของน้ำหนักกาแฟ นี่นะฮะ ตัวเลขก็มีบอกอยู่ การใช้ตาชั่งแน่นอนในช่วงที่เราฝึก มันก็จำเป็นพอสมควร น้ำที่2ก็ยังอีก40เบาๆฮะ สังเกตนะฮะก็เทให้ทั่ววนจากตรงกลางออกวนเป็นก้นหอยรอบๆ แล้วก็วนกลับมาจบตรงกลาง น้ำที่2ก็ยัง คล้ายๆน้ำแรกเลย เบาๆทั่วๆเพื่อให้กาแฟค่อยๆโดนน้ำร้อนแล้วก็ เริ่มการสกัด แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้น้ำแห้งเนาะ เราก็ลงน้ำ3ต่อได้เลยฮะ1 2แล้วก็3น้ำ3เทประมาณ60ก็คือมีเท เทเบาครึ่งหนึ่ง60เนี่ยเราอาจจะแบ่งน้ำเป็น30กับ30แต่คือการเทครั้งเดียวเนาะน้ำที่3เนี่ยเท30แบบเบา แล้วก็ ตอนใกล้จบเนี่ยเทแบบแรงอีก30น้ำที่4เทอีก6เทอีก100ฮะ เทแบบแรงครึ่งทาง แล้วก็เทเบาตอนจบ เห็นจะสังเกตเห็นว่าน้ำมันท่วมขึ้นมาสูงตั้งแต่น้ำที่3เมื่อกี้ละ สาเหตุที่เราต้องเทเบาและเทแรงมันก็มีเหตุผล การที่เราเทแรงแล้วให้น้ำมันขึ้นมาเร็วๆเนี่ยมันจะเกิด action ของการแช่สังเกตไหมฮะ น้ำมันจะนิ่งๆและน้ำสุดท้ายที่เหลือก็คืออีก60ไม่รู้ใครนับไว้หรือเปล่าแต่น้ำที่เข้าไปทั้งหมดเนี่ย จะเป็น300กรัม หรือ300 ml นั่นแหละฮะ น้ำสุดท้ายก็เบาๆให้ทั่ว อย่างนี้ฮะ นี่คือตัวเลขรวมทั้งหมด แต่สุดท้ายน้ำกาแฟที่ออกมามันจะไม่ใช่ตัวเลขนี้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันจะอุ้มอยู่ในผงกาแฟด้วย ส่วนมันจะอุ้มอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวลองมาดูกันฮะง่ายๆ ระหว่างนี้มันก็จะสังเกตว่ามันจะท่วมแล้วมันก็จะแช่แล้วมันก็จะไหลค่อยๆไหลลงไปไหลลงไประหว่างนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรละเตรียมแก้วอย่างเดียวฮะลวกแก้วรอเลย สังเกตว่าก็ไม่ได้มีอะไรยากเนาะเทง่ายๆเองฮะเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจจังหวะเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นน้ำแรก40เทเบา น้ำที่2 40ก็ยังเบาอยู่ น้ำที่3เท60เทไป30แล้ว เทเบาๆ30ใช่ไหมแล้วก็ที่เหลืออีก30เทแรงมันก็จะสูงขึ้นมา น้ำที่4เริ่มจากแรงเลยปื๊ดน้ำที่4นี่100เนาะ เทแรง50แล้วก็เทเบา50นี่คือ เรียบร้อยแล้วฮะก็ยกออกได้เลย ทีนี้มาดู กาแฟที่ออกมาดูคร่าวๆจาก ตัวเลขสเกลเนาะมันก็จะขึ้นมา200น่าจะประมาณสัก260นะ เพราะฉะนั้นเราใส่ไป300ใส่น้ำนะฮะน้ำร้อน300ผงกาแฟ20มันจะมีน้ำหายไป40ซึ่งก็คือน้ำหนัก2เท่าของผงกาแฟโดยเฉลี่ยฮะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในผงกาแฟ ที่เราชงเสร็จไปแล้ว น้ำที่ออกมาทั้งหมดคือน้ำที่สกัดออกมาเป็นกาแฟนะทีนี้ลองมาชิมดูฮะ คือจะเท 3 ครั้ง 4 ครั้งหรือ 5 ครั้งก็ได้ อยู่ที่ความสะดวกแล้วความชอบ เพราะว่าการเท 3 ครั้ง เท 4 ครั้ง เท 5 ครั้งเนี่ยรสชาติมันจะไม่เหมือนกันนะ ข้อดีของการเทหลายๆครั้ง มันจะได้เรนจ์ของกาแฟที่กว้างขึ้นมาหน่อยฮะแล้วก็จะได้ ความ balance แต่นั่นแหละมันสำคัญตรงที่ คุณต้อง ปล่อยให้น้ำมัน มีการแช่ ซึ่งส่วนใหญ่การแช่จะเกิดขึ้นในช่วงน้ำท้ายๆน้ำ 4 น้ำ 5 อะไรเงี้ยฮะ การแช่มีความสำคัญตรงที่จะทำให้กาแฟเข้าสู่ความ balance ได้มากขึ้นนะเพราะว่าถ้าชงเร็ว ไหลเร็วกาแฟก็จะมีความจี๊ดจ๊าดนะ อาจจะเปรี้ยวขมหน่อยอ่ะแต่ถ้า แช่ยิ่งแช่นานก็อาจจะขมหน่อยอ่ะเพราะฉะนั้น ในหนึ่งการชงไม่ว่าคุณจะชงช้าหรือเร็ว ควรจะมี action ทั้งหมดก็คืออ่ะ การแช่การไหล การเขย่าการกระแทกอ่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะอยู่ใน การชงหนึ่งครั้งมันก็จะได้รสชาติกาแฟที่ดื่มง่ายครับ ก็วันนี้ ลอง กลับไปทำกันดูแล้วก็สังเกตตัวเองว่าทำอะไรไปบ้าง เทกี่น้ำ แต่ละน้ำเทเยอะเทน้อยเทเบาเทแรงอันนี้ให้พิจารณาแล้วก็ ลองดูแล้วก็ชิมเทียบกับท่าชงอื่นๆท่านี้มันจะเป็นท่าที่ผมใช้บ่อยที่สุดละฮะ ซึ่งก็เป็นท่าที่ค่อนข้าง safe ที่เหลือจะพลิกแพลง อยากจะเปลี่ยนรสชาติไปทางซ้ายทางขวาก็แล้วแต่เลยฮะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากฮะคราวหน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ